ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
ฟันธง 12 ราศี ชาวราศีกุม ดวงดี ดวงเปิด โชคดี ฟันธง 12 ราศี ราศีที่ในช่วงนี้ ดวงดี ดวงเปิด ต่อเนื่อง นั่นคือ ชาวลัคนาราศีกุม พยากรณ์ระหว่างวันที่ 16-30 มิถุนายน 2567 ไปดูกันค่ะว่าหมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีกุมเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม มีดาวประจำตัวคือดาวราหู โคจรอยู่ในราศีมีน เรือนการเงิน แล้วในขณะนี้ ดาวอังคารโคจรเข้าราศีเมษ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ในเรือนสหัชชะ และดาวอังคาร ดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน เป็นมิติในเรื่องการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเป็นเกษตราธิบดี แปลว่า การงานมั่นคง ดวงเปิดก็ต้องดีเป็นธรรมดา และดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในราศีพฤษภอยู่ในเรือนที่ 4 ได้เป็นปทุมเกณฑ์ แปลว่า จังหวะที่จะได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง จะประสบความสำเร็จ จะมีโอกาสได้เลื่อนเงินเดือน เลื่อนรายได้ มีความพิเศษในกิจกรรมต่างๆ เป็นผลดี เป็นจังหวะที่ดีมาก ประกอบกับมีดาว3ดวง โคจรอยู่ในภพปุตตะ โปรเจกต์ โครงการงาน การเสี่ยงโชค ผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาเกื้อกูลเกื้อหนุน ดีทุกประการ องค์รวมทั้งหมดนี้ทำให้ชาวราศีกุม ดวงดี โชคดี ฟันธง
ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ